คุกกี้คุกกี้คุก สวัสดีค่ะ ชื่อแจนค่ะ อยู่ออสเตรเลียค่ะทำอาชีพเปิดร้านขายอาหารไทยค่ะ ก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองมาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เป็นแม่ของจินเจอร์ค่ะ จินเจอร์เสียงดังนะลูก จินเจอร์ ดูสิ จินเจอร์หรือว่าพี่เจอร์ที่ เอฟ ซี หลายๆคนเรียกครับลูก อยากพูดกับแม่เหรอเหรอคะ จินเจอร์เป็นนกแก้วพันธุ์เล็ก ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ น้องอ่า ชื่อชื่อว่าอะไรนะ cockatiel ใช่ไหมลูก สีของน้องก็คือ bronze fallow ค่ะ ตอนนี้ก็คือเดือนหน้าค่ะ น้องจะสองขวบแล้วค่ะ รับน้องมาตั้งแต่น้องสามเดือนค่ะ รับมาจากร้านร้านขายสัตว์เลี้ยงอะที่เขามีหมออยู่ด้วยอะค่ะ นั่นแหละ เราเจอก็ รับเจอมาจากตรงนั้น ไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนค่ะ แล้วก็ที่น้องร้องเพลงได้ก็เป็นเพราะว่า น้องคือน้องฉลาดอยู่แล้วคือตอนรับมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องอ่ะเป็นอ่าตัวเมีย แต่พอเราสังเกตพฤติกรรมน้องอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่น้องชอบที่จะฟังเราแล้วก็เหมือนจะพูดตาม แต่อาจจะพูดได้ไม่เป็นคำเพราะเขายังเล็กมาก แต่พอเราสังเกตเขาไปเรื่อยๆอ่ะคือเขาก็เป็นผู้ชายค่ะ ได้ลูกชายค่ะ ลูกชายก็จะร้องเพลงเก่งกว่าตัวเมียจะคุยเก่งกว่าตัวเมีย แต่ว่าตัวเมียก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะได้แบบว่าผิวปากเยอะกว่า แล้วก็ทำไมคลิปของน้องถึงเป็นไวรัลได้ตอนนี้ก็เป็นเพราะว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บอกว่า พี่แจนทำไมไม่ลองลงคลิป ความน่ารักของน้องความฉลาดของน้องลงให้คนอื่นดู แม่ก็เลยเริ่มจากลงเพจใน Facebook ของตัวเอง แล้วก็เริ่มไปลงในห้องคนอวดนก แล้วก็ เริ่มทำเพจของเจ้อขึ้นมา ก็มีพี่ๆมาติดตามเยอะ แล้วพอตอนหลังก็ทำ TikTok ซึ่งตอนนี้ยอดคน follower ก็อยู่ที่หลัก สองแสน ก็อาจจะ สองแสน กว่าๆเร็วๆนี้ แล้วก็ยอดคนที่วิวก็หลักล้านครับ ใช่ แล้วก็ ทำไมน้องถึงได้ฉายาว่า <laughs> นางไปแอบ <laughs> ทำไมถึงชื่อจินเจอร์ปุดปุด น้องปุดบ่อย น้องตัวเล็กอะค่ะ ปุดบ่อย แล้วที่ที่สำคัญที่ชอบไปปุดนี่ก็คือหน้าผากพ่อ ก็ <laughs> คือไปนอนตรงหน้าผากพ่อแล้วก็ปุดปุดพ่อก็เลยบอกว่าจินเจอร์ปุดปุด ใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงเป็นเพลงคุกกี้ ก็มันจะมีอาหารที่เจอชอบนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นอ่าธัญพืช มันจะมี millet มีธัญพืชที่เขาชอบหลายๆอันนะคะ มันอัดเม็ด แล้วก็มันส่งเป็นคุกกี้ แล้วทุกครั้งที่เราอ่ะขึ้นมาหาลูกเราก็จะบอกคุกกี้ไหมลูก เจอเขาก็จะบอกคุกกี้คุกกี้คุกกี้ครับแม่ เราก็เลยใช้คำว่าคุกกี้ แล้วก็ คือจริงๆคำที่ลูกพูดตามเนี่ยมาจากเรา แต่ทำนองอ่ะกับการเต้นอ่ะ เราคิดว่า ทำนองหลาย ๆ ครั้งเราเหมือนเราใส่จังหวะไปแล้วเราไม่รู้ว่าได้มาตอนไหน แต่เรื่องเต้นน่ะนางเต้นเอง คือนางใส่จังหวะ เราก็เต้นเอง